สวัสดีค่ะพี่น้องมุเจ้าขาพี่น้องมาค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวตะเว็นค่ะพี่น้องมุเจ้าขา พี่น้อยแต่มาหุงผักหลายๆมุเจ้าเบิ่งพี่น้อง ผักกาดผัก คอดผักอันซีลาวพี่น้องบักถั่วผักพายตำบักหุ่งพี่น้อง เมนูเด็ดพี่น้องเสนอพี่น้องมุเจ้าขาแกงหวายใส่ผักหวานพี่น้อง อืม เจ้าเห็นบ่คะ อืม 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 มื้อนี้มากินข้าวเด้อพี่น้องมุเจ้าขา อืม ส่วนผักเขียวปีพี่น้อง ส้มผักเขียวปี อืม อืม อืมมันสมพอเดียว ลาบเป็ดลาบหยังก็มีพี่น้อง อืม แม่นผักเอาค่ะ
คันหัวเฮ็ด
อืม แม่นผักเอาค่ะ อืม อืม มันคือลาวพี่น้อง กินตะเว็นมากินข้าวพี่น้องมื้อนี้ อืม อืม
แซ่บปะ
อืม อืมอืมมันแซ่บ อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับคุณตัวน้อยครีมนะฮะ พี่น้องงามแห้งมันเสือดำ
อืม ต้องกินไปแล้วไปพี่น้องมุ้เจ้าค่ะ ไอ้บ่หนีไปไหนมันบ่
อืม มันเป็นอะ มันเป็นอะมีแสงนี่นะอืม
อากาศ อืม
บอลเป็นอะมีแสง
เอามา
อย่างนี้สิเลย
บ่ต้องถอดปลั๊ก
เธอเอาปลักออกมาอีก
ฮะ อืม
เหลี่ยมเธอปะ
อืม
อุ้ย ตีเออสัตว์แล้ว ขีบว่าค่อยสัตว์
อืม อืม มันผักเขียวเปียก พอดีกินพอดีกินค่ะมะเขือเปียก
ติ่งดูได้ไหม
ถ้าบางเย็นแบบผักไผ่
อืม
มันบ่ต้มเด้อ
กินนี้ก็ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้มันซิมอยู่มันคืออันเดียวกันกับของจันบ่บ่ของเธอ คนละอันบ่ เธอมาหลอกก่อนบ่
อืม
ของเธอมาโหลดก่อนบ่
อืม
พี่น้องลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ดแม่ดวงจ้า อืม อืม อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับคุณต้นอ้อยครีมค่ะ เอาจะเรื่องมาฉันชื่ออาคลิป พี่น้องเมื่อนี้คุณต้นอ้อยครีมก็มีอะไรกินคะในช่องต้นอ้อยแผ่นเพจนะคะก็ มี แกงเห็ด
จังหวะ
แกงหวายค่ะ
มันทำไมบ่
อืม
มันแค่จะพักวันอ่ะ
แบบ
เนาะ แซ่บไม่ลงแซ่บ กินตะวงตะเวนพี่น้องมุ้เจ้าค่ะ เห็นอย่างไรมันอ้วนค่ะ
เจ้าบ่น้ำชา
อืม
อ๋อน้ำชาบ่ บ่
กินน้ำเปล่าก่อนฉันกินน้ำเปล่าให้ลายอยู่มั้ย เขาจะน้ำแข็งมาอยู่ป่ะ
มา
จับ ได้อยู่
ว่ากินข้าวที่อิ่มบ่ล่ะ
อิ่มอืมเดี๋ยว เห็นมัน จ่อยอยู่สองอัน
เฮ็ดปะ
ลาบเป็ดก็แซ่บเฮ็ดแล้วเฮ็ดแซ่บผู้อย่างอยู่แล้วเฮ็ดพอดีกินอยู่ให้ใช่มึง
โอ้ร้านเก่าร้านดั้งเดิมมันบ่
อืม
นี่ผักอะไรคะ
เอาเชื่อ
มาใส่
เชื่อเนาะ อืมพอแล้วอืม
อืม
ครับ ต้องเฮ็ดหลังมาหลาย
สวัสดีค่ะ
อืม มาให้มันสุดเจือน
โมงบ่
อืม
โมงรถบ่มาเนี่ย
อืมแล้วมันคือปีนฮะเธอลองเบิ่ง เข้ากันบ่เป็นหยัง มันบ่ทันสมพอดีพอดี อากาศมันอากาศมันบ่ร้อนเนาะมันเลยบ่สมแรง
ผักบาบ
อืม ชอบบ่
ผักบาบ กินสับแข็ง
เอาไปครับ
มันติงไปติงมาในเรื่องฉัน
อืม
ติงไปติงมาในเรื่อง
ไปยัง
พอตอนนั้นขยับกล้อง บอแต่ว่าได้อยู่ งาม
มันจะล้างผักอีกบ่ทัน
อืม สวัสดีครับ
เดี๋ยวค่ะพี่น้องรอสักครู่หนึ่งค่ะมาเจ้าค่ะ เอามาใส่ข้าวปุ้นหันใส่ข้าวปุ้นมันสิบ่อยากกินข้าวท่านว่า ว่ามาข้าวปุ้นนี่ได้นะ อืม อืม แล้วก็ต่อ
บ่อ้วนแต่ว่าสิอยู่
อืม
บ่อ้วนแต่ว่าสิบวมอยู่โซเดียมก็แนวเข้มๆ อ๋อไม่ได้เข้มบ่แซ่บว่ะจ้า
อืม เอาไป
แซ่บพี่น้อง
แซ่บๆค่ะมันเจ้าค่ะ
เอาลำล่าพี่น้องค่ะ ฝากช่อง
หืม
ให้พี่น้องกดติดตามนะ ลำล่าพี่น้อง
เอาพี่น้องค่ะมุ้เจ้าค่ะ
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามกดกดซับ
subscribe แล้วก็กดติดตามในแอปฟ้าด้วย
กดจับตะไคร้กดติดตามนะคะ
ติดตามในแอปฟ้าน้ำเนาะ
ให้ป้าตะหน่อยแฟนเพจพี่น้องมุ้เจ้าค่ะ
ต้นอ้อยเฟนเป็ดเป็นภาษาไทยค่ะพี่น้อง
พบกันในคลิปหน้าพี่น้องมุ้เจ้าค่ะได้ไป ทำการต่อกันนะพี่น้อง
เจอกันในแอปแดงค่ะ
เจอกันแอปแดงค่ะมุ้เจ้าค่ะไปแล้วค่ะ